สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกลด้วยครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโอ้ย มายามรอบครับ มายามรอบ หลังจากเสร็จสิ้น พี่ใหญ่ไม่ว่าเสร็จแล้ว นี่มันร่องรอยอะไรนี่ น้ำขุ่นๆ รอยตัวเงินตัวทองเลยนี่ ตัวเงินตัวทองหากินปลานะครับนี่ ปลา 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 ปลาครับปลา ขุ่นๆ ปลา ขอตัวจับปลาก่อนครับ ไม่ได้ครับ มิดอิ่มซิม กระโดดไปต่อหน้าต่อตา โอ้ย ครับ ไม่เข้าเลยครับนี่ น้ำแห้ง น้ำแห้ง น้ำแห้งเร็วมาก ได้ยินแต่เสียงปลา ไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้างรอบนี้ หลายวันแล้วไม่ได้มาดู ทีก็จำได้ บางทีก็ลืมเหมือนกันครับ ใส่ไว้ ใส่ไว้จนลืมครับบางครั้ง นี่ก็แห้งแล้วเนอะ ไม่มีเลย เงียบ ไม่ใช่ว่ามันจะเข้าง่ายๆนะครับ บางครั้งต้องใช้เวลา แต่เราก็ได้ไว้แล้วครับ หนองเมื่อกี้เราไม่ได้ถ่าย เราไม่ได้ถ่ายครับหนองเมื่อกี้ ใส่ตุนไว้แล้ว ปลาเข้า ขุ่นๆ นี่ครับนี่ ปลาเข้า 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 โอ้ย ขุ่นๆ ไม่มีเลย ไปต่อครับ ไปต่อ ร้อนจริงๆ ครับนี่ นี่ก็เงียบครับ อันนี้เงียบเหมือนกัน มิดซีรี น้ำแห้งแล้ว ขนาดหลายวันครับนี่ ไม่เข้า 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 เราดักไว้หลายวันยังไม่เข้าเลยนะครับ นี่ข้างล่างอย่างร้อนเลยครับ น้ำ นกก็หากิน ต่างคนต่างทำมาหากิน เลย ข้างในบางทีมันใส่ไม่ได้นะครับ มันรก ปลามันอยู่ด้านในนะครับ บางทีเราก็ใส่ไม่ถึง นู่น อยู่ด้านใน มองไปเห็นรอยเลยครับ น้ำมันจะขุ่นๆ น้ำมันจะขุ่นเข้าไปนะครับนี่ ปลามันอยู่ด้านใน มันร้อน เขาก็จะอาศัยอยู่ด้านในเหมือนกันนะครับนี่ เจอปลาแล้วครับนี่ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า คอยดู นี่ครับ น้ำขุ่นๆ นี่ ไปแล้วนี่ นู่น โอ้ย ไม่ได้ ไม่อยู่ครับ ปลาช่อนตัวยังใหญ่เลย นึกว่าอยู่แล้ว ไม่อยู่อีก ไม่หมานครับ ไม่หมานเลย นี่นะ เป็นยังไง อันนี้ก็มิดซีรี มันจะได้ก็ไม่ได้นะครับ โอ้ มันจะมองง่ายนะครับ ปลา เวลามันอยู่ เขาจะอยู่ มองเห็นขุ่นๆ นะครับ น้ำขุ่นๆ นี่ใช่เลย มันจะตีเขื่องอยู่นะครับนี่ ตีเขื่องเป็นวง ตีเป็นหลุมนะครับ ดักเป็นหลุม เป็นหลุมไว้ ไหน มิดซีรีเลยครับ ทางนี้มิดซีรีเลย แต่น้ำนี่แห้งเร็วมากนะครับ น้ำ มิดเลยทางนี้ บ่มีหยังเลยครับนี่ โอ้ ทางนี้ทำไมมิดแท้เนาะนี่ ขนาดหลายวัน ยังมีแต้มอยู่ด้านนี้ โอ้ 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 อันนี้มีตัว อันนี้มีตัว อันนี้มีตัวอยู่ครับนี่ นี่ จัดไป จัดไป ได้แล้ว อ๋อ ร้อนครับนี่ อันนี้จะมีเพื่อนบ้านมากินนะครับนี่ ลอบขาดเลย นี่ ลอบขาด กัดตะข่าย นี่ครับนี่ ตีนี่ ปลามันตีอยู่นะครับนี่ ตีเป็นวงเลย โอ้ ฝั่งนี้แต้มเดียว โอ้โห วิ่งเร็วจริงครับนี่ เสียดายตัวเมื่อกี้นะครับนี่ นี่ปลาตีอยู่เหมือนกันนี่ นั่น ไปแล้ว ไปแล้ว จับดูเล่นๆ ถ้าคุ้นๆ นี่ใช่เลยครับนี่ เราไม่มีเวลาเพราะมันค่ำแล้วนะครับนี่ เราก็เลยรีบดู นี่ไม่มีเงียบ โอ้ย เสียดาย น่าจะได้แต้มเดียวแล้วมั้งครับ อยู่ฝั่งนี้ ไปแล้วครับ ไปดูผลงานกัน ด้านบน ร้อนจริงๆ ครับ ร้อนจนหายใจไม่ทัน นี่ครับแต้มเดียว อากาศสุดยอดเลย ปีนี้หนักกว่าปีที่แล้ว เพราะเราอยู่ทุกวันนะครับ อยู่ทุกวัน อยู่ทุกฤดู อยู่ทุกปี สลับทุ่งนะครับ เรามาเลี้ยงทุกปี เรารู้ เราสัมผัส มาดูครับผลงาน โอ้ มาดูกัน มาดูกัน แต่วันนี้ได้พอกับข้าวบ่เนาะ ตู้กับข้าวเรา นี่ครับ อยู่นี่ เดี๋ยวมาดูกันครับนี่ มาดูด้านบนกัน ไปดูด้านบนกันครับนี่ มาดูผลงานกันครับนี่ โอ้ย สุดยอดเลย ดูกับข้าวเราวันนี้ จะหมานไหม ตั้งมุมกล้องก่อน ตั้งมุมให้ FC ได้ดูก่อนครับนี่ ผลงานวันนี้ สองหนองครับ นี่หนองนี้นะครับ อันนี้หนองนี้ อันนี้อีกหนองหนึ่ง หนองด้านนู้นนะครับนี่ วันนี้หนองนี้เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ หนองนี้เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับนี่ ดูครับ หนองที่เราดูก่อน เพราะมันไกลมันเหนื่อย เราเลยไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปนะครับนี่ ดูครับนี่ รอบเดียวนะครับนี่ งงเลย ไม่ไปยืนงง มันขึ้นมาเข้าได้ยังไงครับ รอบเดียว ไม่เข้าใจ ตั้งแต่ใส่มา ยังไม่เคยเห็นใส่เข้าขนาดนี้นะครับนี่ ก็ยังงงเลย ยืนงงครับ เนี่ย สงสัยมันเข้าไปอยู่ได้ยังไงครับนี่ ปลาดุกหนึ่ง สอง สาม สี่ ปลาช่อนสองตัวนะครับ เราไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปนะครับนี่ มันเข้าไปอยู่ได้ยังไง รอบเดียวนะครับนี่ รอบหนึ่งก็ยังสงสัยยะ โทรศัพท์ก็เป็นอะไรเนาะนี่ แบตใกล้จะหมดบ่ นี่แหละครับ ตู้กับข้าวเราวันนี้ รายวันที่เรามาดู นี่นะครับ FC เป็นกำลังใจ FC ทุกท่านสู้ๆนะครับนี่ ตู้กับข้าวเราก็ยังมีนะครับนี่ ถ้าขยันหา นี่แหละครับวิถีชีวิต ประหยัดอดออมขยัน อยู่แบบพอเพียงพอกิน แค่นี้ก็สุขกายสบายใจแล้วครับ FC ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ หมานครับหมาน ป่าบืนครับ ป่าบืน